ก็ขอสวัสดีเนาะเจ้า วันเนี้ยจะมาอู้ต่อในเรื่องของพรบ.ภาคบังคับ แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของพรบ.รถเครื่องเหมือนเดิมนะเจ้า แต่วันเนี้ยเรายังจะบ่ไปในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนเตื้อ จะมายกตัวอย่างกรณีสมมุติเนาะ ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้งเนี่ย เบี้ยตี้เฮาจ่ายไป 300 กว่าบาทเนี่ย เทียบกับความเสียหายตี้พรบ.ภาคบังคับ บริษัทประกันตี้มาแบบชดใช้หื้อเฮาเนี่ย มันคุ้มค่า แล้วก็มันควรตี้จะทำแค่ไหนเนาะเจ้า ตั๋วอย่างตี้อ้อยจะยกวันเนี้ยก็คือนี่ นี่เลย ขออนุญาตเนาะเจ้า ใจ๊ฮูปจากอินเทอร์เน็ต ซ้อนสาม ซ้อนสามนะเจ้า สมมุติว่าสามคนเนี่ยขี่รถไปเนาะ จับต๋ายาม ขี่รถไปแฉลบเข้าข้างตาง เอาได้รับบาดเจ็บก่อนเนาะ เจ็บตึงสามคนเลยเนาะเจ้า แล้วคนแรกเนี่ยหันก่อใส่หมวกกันน็อก คนตี้สอง คนตี้สามบ่ได้ใส่หมวกกันน็อก ถ้ากรณีแบบเนี้ย ถามว่าพรบ.เปิ้นจะจ่ายหื้อก่อ บ่ต้องกึ๊ดละ พรบ.จ่ายเนาะเจ้า พรบ.เปิ้นบ่ได้สนใจ๋ว่าเฮาจะมีใบขับขี่หรือไม่ เฮาจะทำถูกกฎหมาย คือใส่หมวกกันน็อกก่อ เฮาจะซ้อนสอง ซ้อนสาม หรือว่ารถเฮาต่อภาษีหรือยังเนาะเจ้า พรบ.บ่ได้สนใจ๋เลย พรบ.เมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย พรบ.จ่ายหื้อเลย เป๋นก๋านคุ้มครองค่าเสียหายตี้เกิดขึ้นในเบื้องต้น เมื่อกี้ยกตั๋วอย่างว่าสามคนเนี่ย รักษาพยาบาลเนาะ ก็จะได้ไปละ ค่ารักษาพยาบาลในเบื้องต้นเนี่ย เต้าตี้จ่ายแต๊บ่เกิน 30,000 สมมุติว่าฮักษาเต็มสตรีมอะ 30,000 30,000 30,000 สามคนไปละ 90,000 ต่อก๋านเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้ง แล้วก็ฮักษาหายเรียบร้อยละ เอาแหมแล้วเนาะเจ้า เอาแหมแล้ว สามคนเดิมเนี่ย สามคนเดิมเนี่ย เอารถไปลงแหมเมาะเนาะเจ้า เอารถไปลงแหมแล้ว รอบตี้สอง รอบเนี้ย โจคบ่ดีเนาะเจ้า ฮักษาพยาบาลอยู่ดีๆ เสียชีวิตทั้งสามคน พรบ.เปิ้นก็จะจ่ายหื้อ สมมุติว่าฮักษาพยาบาลเต็มสตรีมไปละ 30,000 ก็ยังบ่ฟื้น ฮักษาไปฮักษามาเสียชีวิตเนาะ ก็ได้แหมคนละ 35,000 เบ็ดเสร็จ ต่อก๋านเกิดอุบัติเหตุรอบแล้ว ไปคนละ 30,000 30,000 30,000 เนาะ 90,000 รอบเนี้ย เอารถไปลงแหม ฮักษาพยาบาลไป 30,000 30,000 30,000 เป๋น 90,000 แล้วก็มาต๋าย ต๋ายก็ได้แหมคนละ 35,000 35,000 35,000 รวมแล้วสามคนตกคนละ 65,000 บาท 190,000 กับแหม 5,000 เนี่ยตี้ พ.ร.บ. จะต้องจ่าย รอบแล้ว 90,000 รอบนี้ 190,000 กับแหม 5,000 แลกกับเบี้ยประกั๋นทั้งปี๋ สำหรับรถตี้บ่เกิน 125 ซีซี 300 กว่าบาท ยังบ่เถิงวันละบาทด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนาะเจ้า ทำเต๊อะ พ.ร.บ. มันบ่ใจ้จะแปง ถ้าปี๋ไหนเฮาบ่ได้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าบ่ได้เอาไปจนไปต๋ำใผ ก็ถือว่าเป๋นโจคดีของเฮา แต่เต้าตี้หันมาก็คือ เวลามันหมดอะ พ.ร.บ. มันหมดเมื่อใดเนี่ยเจ้า มันจะมีเหตุตลอดเลย เพราะฉะนั้นจะไปหื้อมันหมดเนาะเจ้า พยายาม พยายามตี้จะต่อกู้ปี๋ ฝากไว้เนาะเจ้า ทำ พ.ร.บ. ภาคบังคับ ปี๋ 300 ป๋าย เทียบกับความคุ้มครองตี้จะได้ ถ้าเกิดว่าเฮาโจคร้ายขึ้นมาเนาะเจ้า เอาไปต๋ำเปิ้นเนี่ย เฮาบ่เจ็บ แต่คนตี้เดินถนนหรือว่าคนอื่นน่ะ เปิ้นได้ฮับความเสียหาย อย่างน้อยอะ ชีวิตร่างกายอนามัย พ.ร.บ. คุ้มครองเนาะเจ้าเนาะ ฝากไว้เนาะเจ้า อย่างใดก็ขับขี่ปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะเจ้า จากใจ๋อาสาสมัคร คปภ. เนาะเจ้า วันนี้ก็ขอจบแต่อี้ก่อนเนาะ สวัสดีเจ้า